สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ พา FC เข้าสวนอีก นี่ค่ะ พา FC เข้าสวนอีกแล้ว สวนแม่ใหญ่ใหม่ JO1 นะคะ หมู่บ้านนี่เก็บอันมะม่วง R2E2 ไปแล้วค่ะ สองเข่งนะคะ วันนี้งานก็มีหลายอยู่พี่น้องนี่ ห่อน้อยหน่า ต้องห่อแล้วค่ะ ห่อบ่ทันเบิดมื้อนั้น มีงานห่อน้อยหน่ากับ นี่ค่ะ ห่อฝรั่งค่ะ ฝรั่งกิมจูนะคะ ดกมากนะคะ ดกมากเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเอาไว้นี่ก่อน แนวนี่รอได้นะคะ งานมีเต็มค่ะทุกคน นี่ ฝรั่งพอต้องห่อแล้วนะคะ โน่นดกเต็มต้นเลยนะคะ อันนี้กิมจูนะคะ นี่ต้องตัดแต่งกิ่งอันผักหวานอีกนะคะ น้อยหน่า ก่อนอื่นต้องไปแต่งจั่นอินทผลัมค่ะ อันนี้ยังมั้ง จั่นนี้น่าจะยัง นี่ค่ะ จั่นที่พอแต่งแล้วก็คืออันนี้นะคะ จั่นนี้นี่เริ่มร่วงแล้วค่ะ N N A นี่ค่ะ มันแน่นเกินค่ะ เราต้องแต่งจั่น ต้องเด็ดออก เพราะว่าถ้าเท่าไอ้บักแข้งขม บักไอ้เม็ดมะเขือพวงค่ะ เราต้องเอาออกนะคะ มันแน่นเกินอย่างเงี้ย เราต้องเด็ดออก เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่เอากล้องติดใส่ขากล้องก่อนค่ะ อันนี้เราจะมีเขียนไว้นะคะ ว่าผสมวันที่ผสมเกสรค่ะ วันที่ 22 มีนานะคะ 6 พฤษภาจะต้องแต่งจั่น วันนี้วันที่ 7 แล้วค่ะ แล้วก็ 19 สิงหาครบนะคะ ครบ 150 วันก็จะเก็บผลผลิตนะคะ มันจะแก่ มันจะสุก เดี๋ยววันนี้เราแต่งจั่นกัน อย่างนี้เรียงมาแล้วนะคะ มีกี่ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 มันมี 16 ลูก ลูกไหนแบบนี้ค่ะ เราต้องเว้นให้ระยะห่าง ไม่งั้นมันจะดันค่ะทุกคน มันจะดันแล้วก็มันจะทำให้แบบลูกไม่สวยนะคะ แล้วก็ติ้วเส้นเขาจะขาดนะคะทุกคน เส้นเขาสิขาด อันปีแรกอะบ่กล้าเก็บเด้อพี่น้อง บ่กล้าเก็บเสียดาย แต่มันก็ดันกันขาดอยู่ดีค่ะทุกคน อย่างเงี้ยอันปลายส่วนปลายเนี่ยเอาออก ส่วนปลายมันจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ เราก็เหลือไว้แค่4 7 8 9 10 11ติ้วนี้เหลือไว้11นะคะ ติ้วได้แน่นเขาก็เอาออกค่ะเว้นระยะให้เขาโต โอ้ติ้วนี้ติดเยอะเลย แน่นตึ๊บเลยค่ะทุกคน เสียดายก็เสียดายพี่น้อง แต่ก็ต้องเด็ดออก เดี๋ยวเส้นมันจะขาด ก็สลับสลับกัน ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นหมันค่ะ มันเป็นเฟดๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นหมัน เป็นการผสมเกสรที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ เหงื่อย้อยเข้าปาก นี่ค่ะทุกคน ให้มันมีช่องว่าง เขาจะได้ขยายใหญ่ได้นะคะ เสียดายค่ะพี่น้อง นี่ เอาออก เดี๋ยวจะเก็บไปโยนให้ปลากินค่ะ เป็นอาหารปลาต่อไป ไปโยนลงสระ สระปลาเราที่เขากินพืชนะคะ เสียดายก็ต้องทำใจ โอ้ จันนี่ ไอ้ติ้วนี่ออกสองติ้ว คือดีแท้ เวลามันดันกันมันก็สิงอๆ แบบนี้แหละพี่น้อง นี่ มันสิงอๆ มันดันกัน มันอยากใหญ่ ต่างคนต่างอยากใหญ่ ถ้าเฮาบ่เด็ดออก ติ้วมันก็สิถูกดันหลาย ติ้วมันน้อยเนาะ เส้นมันน้อย มันก็สิขาดค่ะ นี่ อันนี้เป็นหมันผสมบ่เสร็จ เป็นหมัน มันมีสองจั่งซี้ค่ะ เบิดไป โอ้ นี่นี่นี่ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ในการตกแต่งจั่นอินทผลัมนะคะ ได้เดือนครึ่งเราก็มาแต่งนะคะ เหลือได้ 150 วันนะคะ นี่ค่ะ 150 วันก็เราผสมวันที่ 22 มีนาค่ะ วันนี้วันที่ 7 อันนี้ได้เดือนครึ่งนะคะ เกินมามื้อหนึ่งนะคะ ครบวันที่ 6 แล้วก็ 16 สิงหาเราก็จะได้กินผลผลิตของจั่นนี้นะคะ โอเค เราก็คลุมไว้เหมือนเดิมค่ะ เอาตาข่ายไว้ค่ะ กันหนูนะคะ พวกหนูแมลงนะคะ แมงเพลี้ยต่างๆ แมลงวันทองนะคะ เอากะกันไว้ อันนี้เป็นวัสดุที่เราเก็บมาใช้เป็นปีที่ 2 นะคะ ประหยัดของปีที่แล้วค่ะทุกคน อันเฮาเมี้ยนดีๆ เก็บดีๆ เฮาก็ได้ใช้อีก บ่ต้องเปลืองพี่น้อง เพราะราคามันก็สูงอยู่นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ